สวัสดีครับ สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2567 พร้อมนำเสนอแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Baanfootball เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่โคล พาลเมอร์ ดาวรุ่งจากเชลซี ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2024 แม้จะทำผลงานยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยทำได้ถึง 22 ประตู และ 11 แอสซิสต์ แต่แกเร็ธ เซาธ์เกต กุนซือทีมชาติอังกฤษ เลือกใช้ผู้เล่นคนอื่นแทน พาลเมอร์ยังไม่ได้ลงเล่นเลยใน 2 เกมแรก ที่อังกฤษพบกับเซอร์เบียและเดนมาร์ก ซึ่งสิงโตคำรามยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นได้ เซาเกตให้ฟิลโฟเดนเล่นฝั่งซ้าย บูกาโยซาก้าเล่นฝั่งขวา และแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวเป้า การตัดสินใจของเซาเกตได้สร้างคำถามว่าทำไมพาลเมอร์ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่น เขาอาจได้ลงเล่นในเกมที่อังกฤษพบกับสโลวีเนีย ซึ่งเป็นเกมสำคัญที่จะช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบต่อไป ความสามารถในการทำประตู และการสร้างสรรค์เกมของเขาจะเป็นประโยชน์อย่างมากในเกมนี้ ส่วนทางด้านอาร์เน่ สล็อตหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลผู้ติดตลกเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันในช่วงบ่าย โดยระบุว่า TNT Sport เลือกให้ลิเวอร์พูลเตะเวลา 12:30 น.ในเกมเปิดฤดูกาลใหม่กับอิปสวิชทาวน์เนื่องจากเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว คล็อปป์มักวิจารณ์การเตะในช่วงบ่าย โดยเฉพาะหลังจากเกมกลางสัปดาห์ และช่วงพักเบรกระหว่างประเทศว่าเป็นอาชญากรรม สล็อตกล่าวว่า พวกเขาบอกผมว่าจะเป็นเวลา 12:30 น.จากที่ผมรู้ เจอเก้นบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมาก ดังนั้นพวกเขาอาจคิดว่าเมื่อเจอเก้นออกไปแล้วก็ให้เตะเวลาบ่ายอีกครั้งแล้วกัน ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลมีเกมเตะช่วงบ่าย 6 ครั้ง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพียง 3 ครั้งเท่านั้น สล็อตเสริมว่าการเจอกับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างอิปสวิชทาวน์จะเป็นประสบการณ์พิเศษสำหรับพวกเขาเช่นกัน ในขณะที่ทางด้านของโรนัลด์ คูมัน โค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวในการแถลงข่าวว่า เขาไม่กังวลว่าคีลิยัน เอ็มบัปเป้จะลงเล่นในการพบกับฝรั่งเศสหรือไม่ หากเอ็มบัปเป้ไม่สามารถลงเล่นได้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่จมูก ฝรั่งเศสก็ยังมีผู้เล่นที่ดีอีกมากมาย คูมันกล่าวว่าฝรั่งเศสแข็งแกร่งมาก หากเอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงเล่น ก็จะมีคนอื่นที่ดีมากลงเล่นแทน ผมไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ผมคิดว่าไม่มีผลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น คูมันยังกล่าวถึงประวัติการพบกันระหว่างฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์ว่า เนเธอร์แลนด์มีปัญหาเป็นอย่างมาก ในการเอาชนะฝรั่งเศสในอดีต ทีมชาติฝรั่งเศสเล่นได้ดีในเกมที่เน้นการเปลี่ยนแปลงเกมรวดเร็ว คูมันกล่าวว่าทีมของเขาต้องมีความแน่วแน่ในการสร้างเกม และมีความอดทน สุดท้ายคูมันพูดถึงชาบีซิมมอนที่ถูกวิจารณ์ว่าเรายังมีความมั่นใจในตัวเขา เขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม เขาจะมีวันที่ดีและวันที่แย่ แต่เขาจะพัฒนาไปเป็นผู้เล่นที่ดี ผมมีความมั่นใจในตัวเขา 100% ปิดท้ายกันที่สโมสรลาสพัล มาสประกาศการเซ็นสัญญากับยาสเปอร์ ซิลเลสเซ่นผู้รักษาประตูชาวดัตช์เพื่อเสริมกำลังทีม ซิลเลสเซ่นเคยเล่นให้กับบาร์เซโลนาและบาเลนเซียในลีกลาลีกามาก่อน และย้ายไปเล่นในเอเรดิวิซี่กับ เอ็นอีซี ไนจ์เมเก้น ซิลเลสเซ่นเซ็นสัญญากับลาสพัล มาสจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2026 เขาจะเป็นกำลังหลักในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีม โดยมีอนาคตของอันบาโร วันเลสที่ยังไม่แน่นอน และเรอันเบติสกำลังจับตามองเขา ซิลเลสเซ่นเคยถูกเลือกเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติเนเธอร์แลนด์ถึง 65 ครั้ง การเซ็นสัญญานี้จะเป็นการเสริมกำลังที่สำคัญสำหรับโครงการใหม่ของลาสพัล มาสซึ่งไม่ได้จบฤดูกาลลาลีกา 2023-2024 ตามที่คาดหวัง แฟนบอลของลาสพัล มาสต่างรอคอยการกลับมาของผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์และความสามารถเช่นนี้อย่างใจจดใจจ่อ ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล ทั้งวิเคราะห์ผล อัปเดตตารางการแข่งขัน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใครได้ง่ายๆ แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel Baanfootball เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ